Yeah.
Cayman เจ็ดหนึ่งแปด
Purple dream on the scene. Porsche seven eight eight, look at me. Let's go. Purple seven eight eight, yeah, I ride so clean.
ท่อเนี่ย เป็นเอสดับเบิลยู ซี Muffler
Custom wheels spinning, that's a savage machine. Tires grip tight, brakes painted gold. S W Z pipes got the sound so bold. Pull up slow, but I move too fast. Carbon lip low. Got that wide body stance, purple drip, yeah, the paint got depth. Mid-engine beast, you can smell that flex. Titanium tone when I rev that roar. It's different Z's fire like a dragon at war. twenty inch rims tucked tight with finesse. Pirelli's on point, got the
คิดถึงป้ายทะเบียนต้องโชคดีทะเบียนเท่านั้นค่ะ
โชคดีทะเบียน
นี่เลยน้ำมันเครื่องทาคุมิ สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และมีส่วนผสมของไทเทเนียม ไปลองกันซะ บอกเลยครับ ลื่นฮิเจีย สวัสดีครับ เจออีกแล้วครับกับผมครับน้าแจ่ม AZCoriginal ฮะ วันนี้อีกแล้ว Porsche Cayman เจ็ดหนึ่งแปด คันนี้ทำกับเราไปก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่จริงๆเนี่ยตัวรถต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ เมื่อกี้ไปชมกันมาเป็นยังไงฮะ นิดๆหน่อยๆ หล่อมากคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะ คันนี้เนี่ยเขาทำกับเราไปนะ เริ่มตั้งแต่ชุดเบรกนะครับ Brembo จี ที นะครับ หางหลัง จี ที สตัดปรับเกลียว อย่างคันที่แล้วเนี่ยเลือกเป็น เค ดับเบิลยู คันนี้ขอลองเป็น H D Euro นะครับ พร้อมตัว Canceller ครบชุดนะฮะ แล้วก็เรื่องของท่อ ท่อเนี่ยเป็น เอส ดับเบิลยู ซี Muffler นะครับ ซุ้มเสียงเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนนะครับ ในช่วงกลางคลิปนะฮะ แล้วก็downpipe AZC Muffler แล้วก็ปิดท้ายในเรื่องของการจูนนะครับ จาก AZC Reflash ECU Tuning ที่บอกเลยว่าตอนนี้โปรแกรมการจูนนะครับของเราเนี่ยสำหรับสาย Porsche ต้องบอกก่อน หนึ่ง แรงทุกคนรู้อยู่แล้ว ต้องแรง สอง ใช้งานต้อง smooth นะครับ และที่สำคัญ สาม เนี่ยไม่ส่งผลไม่ส่งปัญหาต่อเครื่องยนต์ เพราะว่าอย่างเงี้ยรถใหม่ๆ เพิ่งออกมาจากโชว์รูมเลย แต่ก่อนที่จะไปดูว่าคันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง ผมอยากจะพาชมคันนี้หน่อยว่ารถก็สวยจริงครับ นี่สี โอ้โห เป็นสีที่เรียกว่ากดออปชั่นมาแบบพิเศษ แล้วลูกค้าเนี่ยดูดิ มีคาดลงคาดลายมาแล้ว ล้อก็มาจากโรงงานหล่อแบบนี้เลย แต่ตอนแรกเนี่ยมันจะสูงสูงหน่อย อยากให้ดูภายในคันนี้ ลูกค้านี่กดออปชั่นมาดูดิ สี Ruby Star โอ้โห เข้ากันตัวแผงคอนโซลคอนโซล สวยมาก คันนี้ต้องบอกจริงว่าเราถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะ ผมเชื่อว่าไม่สวยเท่าคันจริง และที่สำคัญเจ้าของรถน่ารักด้วย ผมบอกเลยคันนี้นี่มาก่อนอื่นครับ เรามาดูกันที่ด้านนอกก่อน Porsche ใครที่ใช้ Porsche นะครับ ในรุ่นที่เป็นพวก Boxster หรือ Cayman ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างกระด้าง บางคนใครที่ใช้รุ่นนี้เนี่ยบางทีเป็นผู้หญิงขับอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเราตัวผู้ชายขับเองก็ยังรู้สึกเลยว่ามันกระด้างมากขับแล้วเด้งดึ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 งคนก็จะถามหาว่ามี strut อะไรที่ขับแล้วเนี่ยไม่กระด้างไหมนุ่มนวลไหม โดยที่ยังคงความเกาะถนนหรือแบบเลี้ยวคมๆเหมือนกับที่เป็นเสน่ห์ของเจ้ารถรุ่นนี้เพราะมันเป็นรถเครื่องวางกลางเนาะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนถามหามากๆเลยก็คือเรื่องของเบรกใครใช้ Cayman ใครใช้ Boxster โอ้โหดูเบรกเดิมมาจากรุ่นนี้เลยคือเล็กนิดหนึ่งเบรกแม่งเหมือนเอาไปใส่แจ๊สกันอะนะครับเพราะนั้นเวลามาอยู่ในรถแบบนี้โอ้โหอย่างเงี้ยล้อเลอะสวยๆจัดหน่อยเบรกหนึ่งชุดนะครับนะนี่มาดูคันนี้เลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะนี่ผมให้ดูเลยเบรกเลือกเป็น Brembo จี ที แล้วดูขนาดจานอยู่กับล้อขอบยี่สิบคุณเห็นไหม มันแน่นมันเต็มเออค่อยดูแบบเป็นรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตหน่อยนะครับนะแล้วดู fitment คันนี้นะครับตอนจอดอยู่คุณจะเห็นเลยว่าจัดทรงเนี่ยลูกค้าบอกขอแบบแบนๆเลยนะขอแบบแบนๆแบนไม่พอ fitment สวยๆแล้วขับต้องนุ่มด้วยซึ่งคันนี้จริงๆผมไปลองขับมาแล้วนะครับไปลองซัดลองวิ่งมาบนถนนเนี่ยบอกเลยว่าความนุ่มนวลเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับยังไงท้ายคลิปเนี่ยรถคันนี้มีจูนด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปขับเลยว่าในความเร็วสูงเนี่ยนอกจากนุ่มแล้วจะเกาะไหมมาดูด้านหลังนิดนึงฮะนี่อันนี้ไฮไลท์เลยนะหางหลังทรง จี ที ครับสีแบบนี้บอกเลยว่ามันทางของเราอยู่แล้วใสๆเนียนๆเป๊ะๆนะครับนี่จุดยึดมานี่ขา เป็น ซี เอ็น ซี โคตรสวยนะครับมองลงไปด้านล่างนี่ต้องคุยหน่อยท่อ เอส ดับเบิลยู ซี Muffler ท่อนอกตรงรุ่นโบอินนะครับซุ้มเสียงฟังเสียงกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปดูความแรงฟังเสียงดูครับ เป็นไงแม่งเปลี่ยน feeling เจ้าตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ Boxer ที่เสียงมันแบบติ๋มมากๆอ่ะใช้ใช้รุ่นนี้จะรู้เสียงแม่งฟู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 ไม่เร้าเลยนี่เร้าใจและที่สำคัญนะเสียงแบบเนี้ยลูกค้าที่เป็นสุภาพสตรีระบุเองเลยว่าขอแบบเร้าใจหน่อยจัดให้นะครับนี่ แล้วดูฮะดูทรงผมให้ดูทรงอีกทีเป็นไงนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแบบความสวยนะย้ำ Cayman Boxster ถ้าคุณชอบการ setting แบบมืออาชีพนะทีมงานผมไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นสินค้าในราคาหลักหมื่นหรือหลักแสนมาที่นี่ผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองอ่ะใช้ Porsche อยู่แล้วย้ำกันอีกทีว่าผมเป็นคนที่ขับ Porsche ทุกรุ่นนะครับตัวผมเองเนี่ยใช้ทั้ง Cayenne ใช้ทั้ง nine one one ใช้ทั้ง Taycan นะครับแล้วผมก็ใช้เจ้า Cayman หรือ Boxster มาโดยตลอดนะครับปัจจุบันตัวผมเองก็ยังใช้ เจ็ดหนึ่งแปด อยู่บอกเลยว่าผมเสพความรู้สึกมันมาพอสมควรเพราะนั้นลูกค้ามาที่นี่นะครับบอกเลยว่าคุณจะขับช้าขับเร็ว นุ่มนวล racing ระบุผมเซ็ตให้จนกว่าคุณจะพอใจไม่เกี่ยวกับราคาสินค้านะครับ ดูแลแบบเลยว่าทำจนกว่าคุณจะแบบทุก feel อะจนกว่าคุณจะพอใจนะครับ คุณดูทรงอันนี้นะ เห็นทรงแล้วนะ ปิดท้ายความแรงนะครับนะ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด ขับเนี่ยทุกคนรู้ว่าแรงม้าที่ให้มาค่อนข้างที่จะแบบถึงเวลาเนี่ยวัดแรงม้าลงพื้น มันดูน้อยสำหรับรถในปัจจุบันในราคาแบบนี้ ใครที่รู้สึกว่าขับแล้วมันไม่ทันใจ มันไม่กระฉับกระเฉง มันไม่เร้าใจ AZC Reflash ECU Tuning จัดให้กับแรงม้าที่ออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เพิ่มแบบชัดเจนแบบนี้ ไม่ต้องพูดเยอะดูความงามกันมาแล้ว ดูความสวยกันมาแล้ว ผมไปลองให้ท่านดูแบบนิดๆหน่อยๆ ลองไปฟังเสียงดู ลองดูว่าจูนแล้วท่อแล้ววิ่งอย่างไร วันนี้ผมพาไปชมไปชมดูครับ แล้วท้ายคลิปรวมมาให้สวยๆ กับรุ่นนี้นะครับ ใครที่ใช้ Porsche ทุกรุ่นปีนี้ AZC นะครับ สงประภารอนเมือง ลุยเต็มระบบครบแจ่มได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อผมลงไว้ที่ท้ายคลิปสายพอร์ตอยากให้ลองครับ มาสัมผัสเรา แล้วคุณจะรู้ว่าเร้าใจในราคาที่คุ้มค่าเป็นอย่างไรไปชมครับ เชิญ เฮ้ยเร็วเหมือนกันเนี่ย สองร้อยแล้วอ่ะ โอ้ไปดีเหมือนกันเนี่ย
Got the sound so bold. Back row king, take the corners with ease. Brembo bite, make the pavement freeze. Purple haze in the rear view smoke. When I drop two gears, boy, the beast just woke. Spoiler up when the speed unlocked. Lock. Launch control, got your jaw in shock. Shock. Style and speed, yeah, I'm dressed to kill, but it's that titanium note that gives the chills. No chrome, just tone, forged and loud. Crowd turn heads when I roll through crowds. Not just a ride, it's a piece of art. From the turbo whistle to the glowing heart. Purple seven way eight, yeah, I ride so clean. Custom wheels spinning, that's a savage machine. Tires grip tight, brakes painted gold. S W Z pipes got the sound so bold.
รีโหลดเงาน้ำแตกเพียงแค่ฉีดและเช็ด สนใจทักไลน์ แอท เอ แซด ซี ฟอร์ ยู นะคะ
Brakes painted gold, S W Z pipes got the sound so bold. Purple seven way eight, yeah, I ride so clean. Custom wheels spinning, that's a savage machine. Tires grip tight, brakes painted gold. S W Z pipes got the sound so bold. It's a purple thing, it's a Porsche thing. When I slide through streets, hit a turbo sing. From Bangkok lights to the Cali coast, the seven way eight flexing harder than most.